สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องจุก Is my own life จากคนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานในมือถือเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube ไปกันที่ Chrome นะฮะ ไปที่ Google ก่อนนะครับ กด 3 จุดเนาะ เลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป เข้าไปค้นหา YouTube นี่ตัวหนังสือมันเล็ก ลงชื่อเข้าใช้งานนี่นะครับ ก็จะไปที่หน้าต่างของ YouTube มันก็จะมาที่หน้าต่างนี้เลยนะฮะ เราจะทำอะไรเราเข้าไปดูได้หมดนะครับ ขยาย นี่นะครับ บัญชีของเรา นี่นะครับ นี่นะฮะ การแจ้งเตือนนะครับ นี่นะครับ นะ การแจ้งเตือนในเบราว์เซอร์นี้ ผมไม่ได้รับนะฮะ การติดตามแจ้งให้ทราบถึงเกี่ยวกับกิจกรรมช่องของฉัน ยังไม่ได้กดนะครับ กิจกรรมบนช่องของฉัน กิจกรรมในความคิดเห็นของฉัน การตอบกลับความคิดเห็นของฉัน อะไรเงี้ย อันไหนที่เราต้องการหรือไม่ต้องการหรือไม่อยากกดไม่อยากรับรู้ก็ไม่ต้องกดนะฮะ ง่ายๆนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ นะฮะ ที่เราจะ ติ๊กลงไปนะครับ จัดการสิ่งที่คุณแชร์บน YouTube นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับทำให้เป็นบันทึก ส่วนตัวทำ อธิบายคร่าวๆนะครับ นะฮะ <coughs> ต้องเข้าไปดูกันด้วยนะครับ ถึงจะ รู้จักการใช้งานของมันนะฮะ <coughs> เข้าไปดูเข้าไปอ่านเข้าไปติ๊กอย่างที่เราเลือกนะครับ ได้ทุกอย่างนะครับ แอปที่เชื่อมโยงนะฮะ นี่ก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับการเล่นเกมเราก็ไม่ต้องสนใจมันเนาะ นะครับ วิธีการเลือกซื้อบน YouTube อะไรต่างๆ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ไปที่การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ มันก็จะมีรหัสช่องรหัสอะไรอย่างนี้นะฮะ จะลบช่องก็ว่ากันไปนะครับ ให้ดูแค่นี้เนาะ นะครับ ไปกันที่ บัญชี นะฮะ แล้วก็ไปกันที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ช่องของคุณ นะฮะ ก็ขยายไปนี่ครับนี่ช่องสำรองที่ทำไว้นะฮะ นี่นะครับ เป็นหน้าเราจะเข้าไป ดูหน้าแรกของ YouTube ไอสิ่งที่มาแรงนะฮะ การติดตามอะไรต่างๆ นี่นะฮะ นี่นะครับ หน้าแรกนะครับวิดีโอ ของเราที่ลงไปนะครับ playlist นี่ช่องใหม่นะผมยังไม่ได้ทำนะครับมีแต่การที่เราเข้าไปดูนะครับช่อง ก็ยังไม่ได้เปิดเผยช่องนะฮะว่าเราติดตามใครนะครับ พูดคุยนะฮะ เกี่ยวกับนะครับนี่นะครับ เราทำมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนี้ก็เข้าไปใช้งานได้นะครับ เนี่ยฮะ นะครับปรับแต่งนะครับปรับแต่งช่องนี่นะครับ เราจะไปปรับแต่งเรื่องอะไรมันก็จะมาที่ YT นะครับหรือว่า YouTube Studio นะฮะ นี่นะครับมันก็จะมาที่ ช่องของเราเลยนะครับรายละเอียดต่างๆนะฮะ วิดีโอที่แนะนำก็ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า ช่อง อะไรมีการแจ้งเตือนอะไรมาเอ่ย ไม่อยากพลาดการอัปเดตอ๋อนี่ครับการปรับแต่งช่องนะครับ นี่นะครับแถบเครื่องมือนะฮะ นี่นะครับ รูปโปรไฟล์เราครับหน้าแดชบอร์ดคลัง วิดีโอ playlist ข้อมูลวิเคราะห์ คอมเมนต์นะฮะ แล้วก็ลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ S ดอลลาร์ ปรับแต่งช่องนะตอนนี้เราอยู่ที่ปรับแต่งช่องนะครับ การสร้างแบรนด์นะฮะ ผมก็ยังไม่ ได้ทำนะครับลายน้ำยังไม่ได้ทำนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ข้อมูล คร่าวๆนะฮะ นะครับมาดูกันตรงนี้เลย มีคลังเสียงเพลงนะครับของ YouTube นะครับ นี่นะฮะจะเปิดฟังเพลงอะไรก็ติ๊กไปฟังเลยนะครับ ไอ้ใส่ดาวอีกเดี๋ยวต้องขยายก่อน ขยายขยายขยาย แล้วก็กด นี่นะฮะ ในมือถือนะครับทำได้นะฮะ แต่ก่อนที่จะนำเพลง ไปใช้นะครับ เอา มี ข้อแนะนำนิดนึง นะครับด้านบนตรงนี้นะฮะ นี่เอฟเฟกต์เสียงนะครับเดี๋ยว ไปตรงนี้ก่อนเอฟเฟกต์เสียงนะครับมันจะมีเสียงต่างๆมาให้เรานะฮะ นี่นะครับเสียงต่างๆ สารพัดเสียงนะครับ นี่นะฮะ นี่เสียงไก่หรือเสียงอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ติดดาวนะครับถ้าเราชอบแท็กไหนเราติดดาวไว้มันก็มาอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ไปกันที่เพลงฟรีดีกว่ามานะเหมือนเดิมดีกว่านะครับตรงนี้นะครับเห็นเขียนคำว่า ค้นหาหรือ กรองคลังนะฮะ แล้วก็ติ๊กเข้าไปลงไปตรงนี้นะครับมันจะมีให้ เราจะต้องใช้ เลือกที่ว่าไม่จำเป็นต้องระบุแหล่งที่มานะครับติ๊กไปอย่างนี้นะฮะ แล้วเพลงที่มันมาอยู่นี่มันจะเป็นเพลงที่ไม่ต้องระบุใต้คลิปวิดีโอเราเลยนะครับว่า เป็นเพลงอะไรเครดิตจากไหนนะครับติ๊กค้นหาก็ได้นะครับผม นะครับค้นหา พิมพ์เข้าไปนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อะไรก็แล้วแต่แหละกดมั่วๆไปนะครับ โกก็ได้นะฮะเอาดูที่ว่าเพลงอะไรมันจะขึ้นมาบ้างนะครับ นะฮะ โอ้ก็มี นี่นะครับสมมุติว่าเราอยากได้เพลง ที่มันมี เดี๋ยวผมไล่ดูก่อน แอม เบี้ยนหมดเลยนะในภาพยนตร์ไปไหนหมดอ่ะ ครับ เลือกใหม่ประเภท อารมณ์ไหนนะครับอารมณ์ไหนอารมณ์ไหนนะครับ นี่นะครับเกี่ยวกาดสดใสสงบหม่นหมองเร่าร้อน ฟังมีความสุขแรงบันดาลใจโรแมนติกเศร้านะครับเอาเป็นว่าเอามีที่มีแรงบันดาลใจเข้าไปกดคำว่าใช้นะครับ เพลงก็จะมาประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ นะครับ นะครับ สมมุติว่าเราประเภทใช่ไหม เลือกประเภท เอากดผิด ไม่ใช่ ต้องกดในแถบตรงนี้ ประเภท เอาเพศไม่ขึ้นเหรอ อ๋อเราเลือกไปหมด แรงบันดาลใจ ประเภทเอามันเป็นแอมเบียนลืมไปกดไปแล้วอะ เอาใหม่ เราเลือกแบบ ป๊อป นะครับ ติ๊กไปเลยนะฮะ มันจะมาแค่ป๊อปนะฮะนี่เพลงที่เราเลือกมันมาแค่นี้เนาะ นะครับ กดนะฮะ นี่นะครับฟังได้นะฮะ หยุดไปนะครับ เดี๋ยวผมมาดูที่ดาวน์โหลดนะครับว่าดาวน์โหลดลงเครื่องแล้วมันจะดาวน์โหลดได้ไหม กดเข้าไป นี่ครับ1ไฟล์ก็เปิดขึ้นมาแล้วบันทึกในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ไปตรงไหนกันดีอ่ะ ไปดูที่หน้าแดชบอร์ดแล้วกันนะฮะ ว่าจะขึ้นอะไรมาบ้างนะครับหน้าแดชบอร์ดของช่องนะครับ นี่นะครับเนื้อหาวิเคราะห์ต่างๆนะครับก็อยู่ที่หน้านี้นะครับ นะฮะเอาแค่นี้คร่าวๆคงจะพอเข้าใจนะครับดูรายละเอียดอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะ ไปกันตรงที่ อะไรนะแดชบอร์ดใช่ไหม เอาไปกันตรงนี้ครับ playlist ใช่ไหม นี่ playlist ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ playlist นะฮะเอาไปเลือกกันที่ตรงนี้ นะครับภาพรวมการเข้าถึงนี่นะครับนี่รายละเอียดของช่อง นะครับวิเคราะห์ช่องของเราประมาณนี้นะครับ ดูคร่าวๆนะครับ มาดูกันตรงนี้ต่อนะครับอะไรเอ่ย ตัวเล็กจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ๋อนี่ก็คลังวิดีโอของเรานั่นเองนะฮะ อะไรเนี่ย คำบรรยายช่องอ๋อ คำบรรยายช่องไม่ได้ทำไว้นะครับ อันนี้ก็ C นี่เป็นลักษณะการแจ้งเตือนลิขสิทธิ์นะครับ นี่ไม่มีนะฮะ ตัว S นะครับ นี่ก็คือ ใต้ต้นไม้ของเรานั่นเองนะครับ นี่นะฮะว่าชั่วโมงมีเท่าไหร่คนติดตามเท่าไหร่นะครับ โอเคไหมฮะ อันนี้คือการปรับแต่งนะครับที่เราเข้าดูตอนแรกนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้า Google นะครับแล้วก็ตั้งค่าให้เป็นเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ YouTube นะครับ กดเข้าไปที่การลงชื่อเข้าใช้นะครับแล้วก็จะไปต่อที่ YT นะครับ YouTube Studio นะครับอย่างหน้านี้ที่เห็นอยู่นะครับ สมมุติว่าเราจะตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับเราก็มาด้านล่างนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับด้านล่างสุดเอา นี่นะครับเป็นรูปฟันเฟืองนี่กดเข้าไปเลยนะครับ จะทำอะไรต่างๆนี่นะฮะ โอ้ย นี่นะครับทั่วไปนะครับตั้งเป็นดอลลาร์นะครับช่องของคุณช่องของเรา อันนี้เราก็ไปใส่รายละเอียดต่างๆนะครับนะฮะ ผมก็ใช้ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับ keyword ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ประเทศที่พำนักก็ยังไม่ได้กดอะไรไปนะครับ เพราะว่าช่องมันยังไม่ได้ทำ รายได้เนาะยังไม่ต้องใส่รายละเอียดครบก็ได้เนาะ ก็มีการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ก็ไล่ดูนะครับตรงนี้ นะครับเราจะ มีอะไรที่จะต้องกดตรงนี้นะฮะจำนวนผู้ติดตามกดยกเลิก กดติดตามให้เห็นคนติดตามอะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวโฆษณาบ้างอะไรบ้างต่างๆนะครับมาประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็มีการดูว่าเรามีสิทธิ์ ในฟีเจอร์ที่ YouTube ให้เราใช้งานได้บ้างอะไรบ้างนะครับนี่ก็มีอยู่3ตัวนะครับ อัปโหลดวิดีโอได้ วิดีโอยาว 15 นาทีได้นะครับ ก็ทำช่องมาหลายวิดีโอแล้วเนาะ อัปโหลดและสตรีมสด ต่อวันได้มากขึ้น นะฮะนี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ดูตรงนี้ครับค่าเริ่มต้นในการอัปโหลดนะครับ ตรงนี้ก็ ค่าเริ่มต้นนะครับ เราอาจจะใส่คำอะไรไว้นะครับใส่ชื่อช่องของเราใส่รายละเอียดของช่องเราไว้นะครับ เวลาอัปโหลดแล้วจะได้ ไม่ต้องไป ใส่เพิ่มเติมอะไรมากนักเนาะนะฮะเอาไปดูที่ขั้นสูง นะครับ นี่นะฮะ เลือกภาษาของวิดีโอนะครับ ตั้งค่าต่างๆตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะตั้งค่าอย่างไรเนาะนะครับก็ไปลองเรียนรู้ดูนะครับ นะฮะ ผมก็ตั้งค่าไปว่าอะไรเนี่ยระงับความคิดเห็น ที่มีแนวโน้ม อะไรฟันเฟืองนี่นะครับ ดูไปแล้วเนาะช่อง อัปโหลดสิทธิ์ชุมชนนะครับ นี่นะครับ เพิ่มผู้ดูแลช่องนะครับ หรือว่านี่ถ้าคนที่ใครโดนบล็อกแล้วจะมาอยู่ตรงนี้นะฮะแต่นี่ยังไม่ได้บล็อกใครนะครับ ไปดูกันที่ค่าเริ่มต้นนะครับความคิดเห็น แนวโน้ม ดูตรงนี้ต่อนะครับ ข้อตกลงนะฮะ นี่ก็การใช้บริการอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับลองไปเรียนรู้เข้าไปทำกันดูนะครับ เราจะได้รู้อะไรมากมายเลยนะครับเราจะไปดู ยอดคนติดตามตรงไหนเราจะไปดูคนที่ถูกบล็อกตรงไหนอะไรยังไงนะครับเข้าไปเรียนรู้ดูนะครับอันนี้บอกโดยคร่าวๆนะครับใครที่ทำได้แล้วก็ อย่าว่ากันนะครับใครที่ทำไม่ได้ก็ลองเรียนรู้ดูนะครับไม่เสียหายนะครับ กดผิดกดถูกกดเข้ากดออกกดได้ตลอดนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่อย่าเป็น กดลบช่องตัวเองก็แล้วกันนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะฮะหวังว่าคงจะเข้าใจนะฮะ จุก Is my own life สวัสดีครับ